ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้เป็นคลิปไปถ่ายรูปตอนที่บิณฑบาตนะครับ ก็ในคลิปนี้นะครับ ก็คือผมเพิ่งสึกได้สองวัน แล้วก็ไปเป็นลูกศิษย์วัดกับหลวงน้าที่ผมบิณฑบาตด้วยตลอดนะครับ ก็ได้ขออนุญาตท่านแล้วว่าเดี๋ยวจะเก็บภาพ แล้วก็ทำคลิปอะไรประมาณนี้ไว้เรียบร้อยนะครับ ก็สำหรับท่านผู้ชมที่มาดูคลิปนี้นะครับ ก็ ผมจะแทรกความรู้ไปสองอย่างนะ คือเรื่องวัฒนธรรมไทยที่เรามาบิณฑบาตอะไรกันเนี่ย เรื่องหนึ่ง แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือไฟล์กล้องนะครับ ก็เป็นปัจจัยหลักของคลิปนี้นะ คือกล้องที่ผมใช้เนี่ยเป็น เก้าสิบ ดี กับติดกับเลนส์ Sigma สิบเจ็ด ห้าสิบ สองจุดแปด นะ และ ไปบิณฑบาตเนี่ยแน่นอนไปตอนเช้า ปกติที่ผมไปเนี่ยผมจะไปประมาณหกโมงครึ่ง แล้วหกโมงครึ่งเนี่ย เออแสงมันจะเริ่มมี มันจะเริ่มสว่าง คือมันเห็นอะไรชัดเจนแล้วแหละ แต่พอดีเลยวันที่ผมไปนะ หกโมงครึ่งเหมือนกันนะครับ เมฆเดินเยอะนะ เมฆเยอะมาก ผลก็คือทำให้ภาพค่อนข้างมืดนะครับ ซึ่งช่วงต้นๆคลิปเนี่ย ถ้าภาพที่ถ่ายออกมาเนี่ย noise เนี่ยจะเยอะมาก เพราะว่าผมดันไปสูงมากนะครับ ไอ้ดันไปสูงอ่ะไม่ว่า คือดันไปสูงอ่ะเนี่ย ผมถ่ายไฟล์รอมาผมไปดึงต่ออีกนะ เพราะว่ามันมืดจริงๆนะครับ เดี๋ยวจะมีภาพตัวอย่างให้ดูนะ ในคลิปนะครับ ผมก็ลองติดตามชมกันดูนะครับ แล้วก็ อีกเรื่องนึงนะครับ เรื่องวัฒนธรรมไทย เรื่องบิณฑบาตนะครับ ก็ไปบิณฑบาตเนี่ย เดี๋ยวผมว่าต้องมีคนสงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมบิณฑบาตเสร็จแล้วพระท่านไม่ให้พรนะครับ ก็ตามหลักจริงๆนะครับ ก็คือพระท่านจะไม่ให้พรนะครับ ถ้าตามวินัยของเขาจริงๆนะครับ ถ้าท่านผู้ชมอยากจะลองหาข้อมูลต่อลองไปหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตนะครับ เขาก็จะมีบอกอยู่นะครับ ว่าเออมันอาบัติตรงไหนอะไรยังไงนะ แต่ว่าที่เห็น ทั่วๆไปที่เขาบิณฑบาตกันเนี่ย แล้วเขาให้พรกันเนี่ย เหมือนเป็นวัฒนธรรมใหม่ของคนไทยนะ ฉะนั้นก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่ว่าที่ผมจะพูดถึงก็คือ ถ้าท่านผู้ชม ที่ดูคลิปผมเนี่ย แล้วไป ใส่บาตรไปทำบุญเนี่ย ช่วงบิณฑบาตเนี่ย แล้วพระท่านไม่ให้พรก็ไม่ต้องไปว่าท่านนะ จริงๆตามวินัยแล้วเนี่ย เขาจะไม่ให้พรกันนะครับ อันนี้เป็นความรู้ที่มาเผยแพร่ให้ฟังกันนะครับผม อ่ะ เราไม่พูดกันเยอะนะครับ เดี๋ยวเราไปดูคลิปตัวอย่างกันเลยนะครับผม เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ
มันจะมืดๆหน่อย เดี๋ยวผมส่งรูปให้นะครับ <laughs> มีไลน์ใช่ไหมครับ
อืม
หลวงพี่หลวงน้ามีใช่ไหมครับ
อืม
เดี๋ยวผมส่งรูปให้นะครับ ขอถ่ายเก็บไปเป็นที่ระลึกหน่อยครับ
อืม ไอ้วันนู้นแหละ
<laughs>
เดี๋ยวนี้ตาม
ครับ ขออนุญาตเก็บภาพหน่อยนะครับ
ค่ะ
ยังไม่ถึงใช่ไหม
อ๋อ ครับ ตากล้องครับวันนี้ ตาถ่ายด้วยถ่ายด้วยไอ้นี่ด้วย
นี่ใครควาดตรงนี้
ครับ
เป็ดเยอะจังเที่ยว
ขออนุญาตเก็บภาพนะครับ ครับผม
รถมาชนกันเนี่ย
ไอ้นี่วันนั้นมันขี่มาแล้วมันก็มันประตูไอ้ประตูเสื้อผ้าดังเพลง
ตู้อ๋อตู้หล่น
ไม่ไม่หล่นจะบอกบาทเฉยๆมันกระแทกยังไง
โอ้ ยกระจก กระจกไม่เคยเก็บ
ตัวเล็กกว่าถ้าเป็น
ไม่ธรรมดา เออ เออ
จำไม่ได้เหรอะฮะ จำไม่ได้เหรอะมา จำไม่ได้เหรอะมา ครับ ครับ ครับขออนุญาตเก็บภาพหน่อยนะครับ
เดี๋ยวไม่ถ่ายคู่กับ ศึกอะ
ครับ ครับ
โชคดีมีชัยนะ
อยู่เดี๋ยวพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บภาพหน่อยนะครับ
ค่ะอ๋อ
ครับ ครับ ครับผม ขออนุญาตนะครับ ครับ จำไม่ได้อะเนี่ย โดโด โด โด <laughs> ขออนุญาตนะครับ
โชคดี
ครับ
ตัว มีตัวอยู่ที่ตัวทำ ทำ
โด
ก่อน
โด
บรรลนใจ
โชคดีนะลูกนะไปไหนแล้วจะ
ครับ ครับ
ร่ำรวยเป็นเศรษฐีเป็นเศรษฐีกันเหลือเกิน
ครับผมขอบคุณครับ
ถูกลอตเตอรี่แล้ว
นี่ก็จำไม่ได้ <laughs> นะครับ ครับขออนุญาตนะครับ ครับที่ระลึก ครับ ขอบคุณครับ
เขียนใส่มา เดินไปได้ครับ
ครับลาสิกขาแล้วครับ ขอบคุณนะครับ <laughs> ครับ
สมัยไหมนะ
อืม
ใส่เขาว่าจัดไม่ทันเลย
ครับขออนุญาตนะครับ
มา วันนี้ค่ะ
อืม นะ
ตาของเจ้าบ้านเอง
อ๋อ
บอดอ่ะ
มันค้างเยอะ
ครับ ลาสิกขาแล้วครับ ขออนุญาตเก็บภาพหน่อยนะครับ ครับผมครับ ขออนุญาตนะครับ
ขออนุญาตก่อนแม่เยี่ยมของแตก
ครับ
เรียบร้อย
ครับ